สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม ผู้กองก้อง ในรายการ ไขคดีดัง คำเตือน เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเพียงเหตุการณ์สมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและสาระความรู้ในเชิงสืบสวนสอบสวนเท่านั้น ชื่อบุคคล สถานที่ และเหตุการณ์ต่างๆ ไม่มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลที่มีตัวตนจริงแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เชียงใหม่ ดินแดนแห่งขุนเขาและสายหมอก ปลายทางในฝันของนักท่องเที่ยวหลายคน แต่ในมุมมืดของหุบเขาที่สวยงาม บางครั้งมันก็ถูกใช้เป็นสถานที่ทิ้งความลับที่ไม่มีใครอยากให้โลกรับรู้ คดีในวันนี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงปลายเดือนสิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี่เองครับ ท่ามกลางบรรยากาศฤดูฝนที่ชุ่มฉ่ำ บนถนนสายเปลี่ยวที่มุ่งหน้าสู่ตำบลเทพเสด็จ อำเภอดอยสะเก็ด แสงไฟจากรถยนต์ที่ลุกท่วมได้ทำลายความเงียบสงัดของป่าเขายามวิกาล ย้อนกลับไปในคืนวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม เวลาประมาณตีสอง บนถนนสายดอยสะเก็ดเทพเสด็จ บริเวณบ้านตีนตก หมู่ที่ ห้า พื้นที่ที่เต็มไปด้วยป่าไม้และหุบเหว เส้นทางนี้ชื่นชื่อเรื่องความคดเคี้ยวและลาดชัน ยิ่งในคืนที่ฝนตกพรำๆ ถนนจะลื่นเป็นพิเศษ ชาวบ้านแถวนั้นแทบไม่มีใครสัญจรผ่านในยามวิกาล แต่แล้วชาวบ้านเห็นกลุ่มควันดำทะมึนพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า พร้อมกับประกายไฟที่ลุกโชนรุนแรง จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ดอยสะเก็ดและทีมกู้ภัยให้รีบเข้ามาตรวจสอบ เมื่อรถดับเพลิงไปถึง ภาพที่เห็นคือรถยนต์เก๋งสีขาวคันหนึ่ง จอดแอบอยู่ริมไหล่ทางในสภาพที่หมิ่นเม เกือบจะตกลงไปในเหวข้างทาง ไฟกำลังลุกไหม้ตัวรถอย่างบ้าคลั่ง เสียงกระจกแตกและเสียงระเบิดของยางรถยนต์ดังสนั่นหวั่นไหว เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกือบ สามสิบ นาทีกว่าจะควบคุมเพลิงให้สงบลงได้ กลิ่นที่ลอยอยู่ในอากาศตอนนั้น เจ้าหน้าที่กู้ภัยเล่าว่ามันไม่ใช่แค่กลิ่นยางไหม้หรือกลิ่นน้ำมันเครื่อง แต่มันมีกลิ่นสาบบางอย่างปนเปอยู่ด้วย และเมื่อควันจางลง ไฟฉายกระบอกแรกที่ส่องเข้าไปในซากรถ ก็ได้พบกับคำตอบที่น่าสะพรึงกลัว รถคันนี้คือ Suzuki Swift สีขาว ทะเบียนเชียงใหม่ สภาพเหลือเพียงโครงเหล็กดำเป็นตอตะโก แต่จุดที่น่าสงสัยที่สุดไม่ใช่สภาพรถครับ แต่อยู่ที่ร่างผู้เสียชีวิต ท่านผู้ชมลองสังเกตนะครับ ถ้าเป็นอุบัติเหตุรถชนแล้วไฟไหม้ คนขับน่าจะติดอยู่ที่พวงมาลัย หรือพยายามตะเกียบตะกายหนีออกจากประตูหน้า แต่ศพรายนี้นอนขุดคู้อยู่ที่เบาะนั่งโดยสารด้านหลัง สภาพศพไหม้เกรียมจนระบุเพศแทบไม่ได้ โครงกระดูกบางส่วนหลุดร่อนจากความร้อนสูง การที่ศพไปอยู่ที่เบาะหลัง บ่งบอกความจริงได้สองอย่าง หนึ่ง เขาไม่ได้เป็นคนขับรถคันนี้มา สอง เขาอาจจะเสียชีวิตหรือหมดสติไปแล้วก่อนที่ไฟจะเริ่มไหม้ ท่ามกลางซากเถ้าถ่าน ตำรวจพิสูจน์หลักฐานพยายามกู้ข้อมูลจากป้ายทะเบียนรถที่ยังพออ่านตัวเลขได้ จยสามเจ็ดหนึ่งศูนย์ เชียงใหม่ เมื่อตรวจสอบกับฐานข้อมูลขนส่ง เราก็ทราบชื่อเจ้าของรถทันที เขาคือคุณเก่ง นามสมมุติ อายุ สามสิบสอง ปี เจ้าของกิจการรับเหมาและอสังหาริมทรัพย์ เป็นคนกว้างขวาง มีฐานะดี และเป็นเสาหลักของครอบครัว การที่นักธุรกิจระดับนี้มาจบชีวิตในสภาพถูกเผาอำพรางบนดอยเปลี่ยว ย่อมไม่ใช่เรื่องของการชิงทรัพย์ธรรมดาแน่นอน ครอบครัวของคุณเก่งยืนยันว่า เขาหายออกจากบ้านไปตั้งแต่ช่วงเย็นของวันก่อนหน้า โดยบอกว่าจะไปคุยธุระเรื่องงาน แล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย จนกระทั่งมาพบเป็นศพ แต่ปริศนายังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะในขณะที่ตำรวจสภ.ดอยสะเก็ดกำลังวุ่นวายอยู่กับการกู้ศพ อีกฟากหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ที่อำเภอสันทราย ก็เกิดเหตุการณ์รุนแรงที่ดูเหมือนจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นแรกของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ ย้อนเวลากลับไปในช่วงหัวค่ำก่อนที่จะเกิดเหตุไฟไหม้บนดอย ตำรวจสภ.สันทรายได้รับแจ้งเหตุทำร้ายร่างกายภายในบ้านพักหลังหนึ่งในตำบลป่าไผ่ เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึง สภาพบ้านไม่ต่างอะไรกับโรงฆ่าสัตว์ ข้าวของเครื่องใช้ล้มระเนระนาด และที่สำคัญ คราบเลือดจำนวนมากสาดกระเซ็นไปทั่วพื้นบ้าน ผนัง และหยดเป็นทางยาวไปจนถึงโรงจอดรถ กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง ผสมกับกลิ่นอายของความรุนแรงที่ยังหลงเหลืออยู่ ในที่เกิดเหตุ ตำรวจพบอาวุธตกอยู่ เป็นค้อนปอนและท่อนไม้ที่เปื้อนเลือดชุ่ม แต่ทว่าในบ้านหลังนั้นกลับไม่พบร่างของคู่กรณี พบเพียงร่องรอยของการต่อสู้ที่ดุเดือด จากการสอบสวนเบื้องต้น ทราบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้ ชื่อว่านายวัด นามสมมุติ อายุ ยี่สิบแปด ปี แต่คำถามคือ เลือดกองมหาศาลในบ้านเป็นของนายวัดคนเดียวหรือ หรือว่ามันเป็นเลือดของคุณเก่ง ผู้ตายที่ถูกพบเป็นศพบนดอยเปลี่ยว โชคยังเข้าข้างตำรวจครับ หมู่บ้านแห่งนี้มีกล้องวงจรปิดที่ค่อนข้างครอบคลุม ภาพจากกล้องหน้าหมู่บ้านและบ้านข้างเคียง บันทึกเหตุการณ์ในค่ำคืนนั้นไว้อย่างชัดเจน ราวกับภาพยนตร์ระทึกขวัญ เวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น กล้องจับภาพกลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณ สามถึงสี่ คน ขับรถกระบะเข้ามาจอด แล้วเดินเข้าไปในบ้านที่เกิดเหตุ ยี่สิบจุดหนึ่งห้า น รถ Suzuki Swift สีขาว ทะเบียนจยสามเจ็ดหนึ่งศูนย์ของคุณเก่ง ขับเข้ามาจอดที่หน้าบ้านหลังเดียวกัน คุณเก่งเดินลงจากรถด้วยท่าทีปกติ เหมือนมาตามนัดหมาย แต่หลังจากนั้นไม่นาน ภาพจากกล้องวงจรปิด แม้จะไม่ได้เห็นเหตุการณ์ในบ้าน แต่ไมโครโฟนของกล้องบ้านข้างจับเสียงได้ชัดเจน เสียงตะโกนด่าทอ เสียงข้าวของพังเสียหาย และเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด มันคือเสียงของการรุมทำร้ายที่โหดเหี้ยม ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ความเคลื่อนไหวเริ่มเปลี่ยนไป รถ Suzuki Swift สีขาวของคุณเก่ง ถูกขับถอยออกมาจากโรงจอดรถ แต่คนที่ขับไม่ใช่คุณเก่งครับ เพราะลักษณะการขับดูตะกุกตะกัก และกระจกหน้าต่างรถติดฟิล์มดำสนิทจนมองไม่เห็นข้างใน รถซูซูกิขับนำออกไป โดยมีรถกระบะของกลุ่มชายฉกรรจ์ขับตามประกบปิดท้าย มุ่งหน้าออกจากหมู่บ้าน ทิศทางที่พวกเขามุ่งหน้าไป คือถนนสายเชียงใหม่ดอยสะเก็ด มุ่งหน้าสู่ความตายที่รออยู่บนยอดดอยเทพเสด็จ
ท่านผู้ชมจำนายวัดผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลได้ไหมครับ เขาคือใครในสมการนี้ เขาคือเหยื่อที่รอดชีวิตมาได้ หรือเขาคือหนึ่งในแก๊งคนร้ายที่พลาดท่าบาดเจ็บเองระหว่างลงมือ ทันทีที่แพทย์อนุญาตให้เข้าเยี่ยม ตำรวจชุดสืบสวนสภ.สันทรายไม่รอช้าที่จะเข้าไปสอบปากคำนายวัดทันที สภาพของนายวัดมีบาดแผลฟกช้ำตามร่างกาย และมีแผลฉีกขาดที่ศีรษะ ดูเผินๆ เหมือนคนถูกทำร้าย ในตอนแรกนายวัดพยายามให้การบ่ายเบี่ยง เขาอ้างว่า ผมไม่รู้เรื่อง ผมเข้าไปที่บ้านหลังนั้น แล้วก็โดนใครไม่รู้ตีจนสลบ ตื่นมาอีกทีก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว ฟังดูน่าสงสารใช่ไหมครับ แต่ตำรวจไม่ได้เชื่อคำให้การนั้นง่ายๆครับ เพราะมันขัดแย้งกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่บ้านเกิดเหตุ หนึ่ง ลายนิ้วมือบนด้ามค้อนปอนและท่อนไม้ที่เปื้อนเลือด นิติวิทยาศาสตร์พบรอยนิ้วมือแฝงและ ดี เอ็น เอ ที่ไม่ใช่แค่ของผู้ตาย แต่มีของในวัดปะปนอยู่ด้วย ในลักษณะกำด้ามไม่ใช่ลักษณะปัดป้อง สอง ภาพวงจรปิด กล้องวงจรปิดจับภาพนายวัดเดินเข้าออกบ้านหลังนั้นพร้อมกับกลุ่มชายฉกรรจ์คนอื่นๆ ด้วยท่าทีสนิทสนมไม่ได้ถูกบังคับขู่เข็น เมื่อตำรวจงัดหลักฐานเหล่านี้มาวางตรงหน้า นายวัดก็เริ่มหน้าถอดสี ความกดดันเริ่มกัดกินจิตใจ จนในที่สุด เขาก็ยอมเปิดปากเล่าความจริงที่ซ่อนอยู่ครับ นายวัดสารภาพว่าเขาไม่ใช่เหยื่อ แต่เขาคือหนึ่งในทีมสังหารครับ เขาเล่าว่าคืนนั้นมีการนัดคุณเก่งมาที่บ้านเพื่อเจรจาปัญหาหนี้สินธุรกิจรับเหมา แต่การเจรจาไม่ลงตัว คำสั่งจากลูกพี่คือให้สั่งสอน แต่สถานการณ์บานปลายกลายเป็นการรุมทำร้ายอย่างบ้าคลั่งด้วยค้อนและไม้ จนคุณเก่งนิ่งไป
ส่วนบาดแผลของนายวัดไม่ได้เกิดจากการถูกคุณเก่งทำร้ายครับ แต่เกิดจากอุบัติเหตุและการทะเลาะกันเองในกลุ่มคนร้ายด้วยความตื่นตระหนกหลังก่อเหตุ คำสารภาพนี้ยืนยันชัดเจนว่านี่คือการฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ขณะที่ตำรวจกำลังสอบปากคำนายวัด แพทย์นิติเวชก็กำลังทำงานแข่งกับเวลา เพื่อไขปริศนาจากร่างไร้วิญญาณของคุณเก่ง แม้ไฟจะเผาไหม้ร่างกายภายนอกไปมาก แต่อวัยวะภายในและกระดูกยังคงเก็บความลับไว้ได้เสมอ ผลชันสูตรออกมาพลิกความคาดหมายของใครหลายคนครับ ประเด็นที่ หนึ่ง สาเหตุการตาย ในหลอดลมและปอดของผู้ตายไม่พบเขม่าวควันไฟ นั่นหมายความว่าขณะที่ไฟกำลังลุกไหม้รถ คุณเก่งได้เสียชีวิตไปแล้วหรือหยุดหายใจไปแล้ว เขาไม่ได้ตายเพราะถูกเผาทั้งเป็น แต่เขาถูกฆ่าให้ตายก่อน แล้วค่อยนำมาเผา ประเด็นที่ สอง บาดแผลฉกรรจ์ กะโหลกศีรษะมีรอยแตกร้าวรุนแรง เกิดจากการถูกกระแทกด้วยของแข็งไม่มีคมหลายครั้ง ซึ่งรอยแตกนี้เข้ากันได้พอดีกับหัวค้อนปอนที่ตกอยู่ในบ้านที่สันทราย นิติวิทยาศาสตร์ยืนยันชัดเจนครับ คุณเก่งสิ้นใจตั้งแต่อยู่ในบ้านหลังนั้นแล้ว สิ่งที่อยู่บนรถ Suzuki Swift คือร่างที่ไร้ลมหายใจที่ถูกคนร้ายพยายามจะทำให้หายสาบสูญไปจากโลกใบนี้
เมื่อคุณเก่งเสียชีวิต ปัญหาใหญ่ของกลุ่มคนร้ายคือ จะทำอย่างไรกับศพ นายวัดและพรรคพวก ตัดสินใจใช้วิธีที่เก่าแก่ที่สุดของอาชญากร คือการเผาทำลายหลักฐาน และจัดฉากให้เป็นอุบัติเหตุ พวกเขาอุ้มร่างของคุณเก่ง ยัดใส่เบาะหลังรถซูซูกิของผู้ตายเอง แล้วขับรถออกจากบ้านมุ่งหน้าสู่อำเภอดอยสะเก็ด โดยเลือกเส้นทางสายบ้านป่าเมี่ยง เทพเสด็จ ซึ่งเป็นเส้นทางขึ้นเขาที่เปลี่ยวและมืดที่สุด แผนการของพวกเขาคือ ขับรถไปให้ถึงจุดที่สูงและเปลี่ยวที่สุด แล้วเข็นรถให้ตกลงไปในหุบเหวลึก จากนั้นค่อยจุดไฟเผา เพื่อให้ดูเหมือนรถเสียหลักตกเขาไฟไหม้ ซึ่งจะทำให้การกู้ศพยากลำบาก และหลักฐานถูกทำลายไปเกือบหมด แต่อาชญากรรมมักทิ้งร่องรอยเสมอ ในคืนนั้น ฝนตกหนัก ถนนลื่น คนขับรถซูซูกิหนึ่งในทีมสังหาร เกิดความประหม่าหรืออาจจะไม่ชินเส้นทางทำให้รถไม่ได้ตกลงไปในหุบเหวลึกตามแผน แต่กลับไปติดค้างอยู่ริมไหล่ทาง ด้วยความกลัวและความรีบเร่ง พวกเขาจึงตัดสินใจราดน้ำมันและจุดไฟเผาตรงนั้นเลย โดยไม่สนว่าจะเป็นจุดที่คนสามารถมองเห็นได้ง่าย และนั่นคือความผิดพลาดมหันต์ เพราะชาวบ้านเห็นแสงไฟและแจ้งตำรวจได้ทันท่วงที ก่อนที่ร่างจะถูกเผาจนไม่เหลือซาก คำสารภาพของนายวัดซัดทอดไปถึงผู้ร่วมขบวนการอีกสองคน และที่สำคัญที่สุดคือ ตัวการใหญ่ หรือเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุ ปมสังหารครั้งนี้มาจากเรื่องเงินครับ ธุรกิจรับเหมาที่มีการโกงเงินกันหลักล้าน ความไว้ใจที่ถูกหักหลังนำมาสู่ความแค้นที่ต้องชำระด้วยชีวิต
หลังจากที่ตำรวจได้คำสารภาพจากนายวัด ผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาล ชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค ห้า ก็กระจายกำลังไล่ล่าผู้ต้องหาที่เหลือทันที โดยเฉพาะหัวหน้าแก๊ง คือนายเสือ นามสมมุติ เจ้าของบ้านที่เกิดเหตุ นายเสือรู้ตัวว่าแผนแตกตั้งแต่เห็นรถดับเพลิงบนดอย เขาไม่รอช้า รีบเก็บข้าวของและหลบหนีออกจากพื้นที่เชียงใหม่ทันที เป้าหมายของเขาคือจังหวัดเชียงราย เพื่อเตรียมข้ามพรมแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้านผ่านช่องทางธรรมชาติ แต่เขาประมาทไปอย่างหนึ่งครับ แม้จะปิดมือถือ แต่รถกระบะที่เขาใช้หลบหนี ถูกกล้องวงจรปิดตามสี่แยกจับภาพไว้ได้ตลอดเส้นทาง ตำรวจประสานงานสกัดจับทุกด่าน จนกระทั่งเวลาเช้าตรู่ของวันที่ สามสิบ สิงหาคม ที่ด่านตรวจความมั่นคงแห่งหนึ่งในอำเภอแม่สาย รถกระบะต้องสงสัยขับเข้ามาด้วยท่าทีลุกลี้ลุกลน เมื่อเจ้าหน้าที่เรียกตรวจ คนขับหน้าถอดสี และนั่นคือวินาทีที่อิสรภาพของนายเสือสิ้นสุดลง เขาถูกรวบตัวได้พร้อมกระเป๋าเสื้อผ้า และเงินสดจำนวนหนึ่งก่อนที่จะก้าวเท้าข้ามแดนเพียงไม่กี่กิโลเมตร เมื่อถูกจับกุมนายเสือจำนนต่อหลักฐาน ทั้งลายนิ้วมือบนค้อน และคำให้การของลูกน้อง ตำรวจคุมตัวเขากลับมาที่บ้านในอำเภอสันทรายเพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพ และนี่คือความจริงในคืนวันเกิดเหตุครับ ฉากที่หนึ่ง การเจรจาที่ล้มเหลว นายเสือเชิญคุณเก่งผู้ตาย มาที่บ้านเพื่อเคลียร์ปัญหาหนี้สินจากการรับเหมาก่อสร้าง ที่มียอดค้างชำระกันหลักล้านบาท บรรยากาศเริ่มตึงเครียด จากวาจากลายเป็นการผลักอกและชกต่อย ฉากที่สอง รุมสกรัม นายเสือไม่ได้อยู่คนเดียว เขามีลูกน้องรออยู่ในบ้าน เมื่อการชกต่อยเริ่มขึ้น กลุ่มลูกน้องก็กรูเข้ามาช่วยรุม นายเสือคว้าค้อนปอนที่วางอยู่ใกล้มือ ฟาดเข้าที่ศีรษะของคุณเก่งอย่างแรง จนคุณเก่งล้มลงและนอนนิ่งไป ฉากที่สาม การอำพราง เมื่อเห็นว่าเหยื่อหมดสติ แทนที่จะเรียกรถพยาบาลหรือมอบตัว ความกลัวความผิดทำให้พวกเขาเลือกเส้นทางที่เลวร้ายกว่าเดิม นายเสือสั่งการให้ลูกน้องช่วยกันหามร่างของคุณเก่ง ใส่รถ Suzuki Swift ของผู้ตายเอง แล้วขับพาร่างนั้นมุ่งหน้าสู่ดอยเทพเสด็จ เพื่อเผาทำลายหลักฐานตามที่เราทราบกันนั้น นาทีที่เขาลงมือใช้ค้อน อาจจะด้วยอารมณ์ชั่ววูบ แต่นาทีที่เขาวางแผนเผาศพ นั่นคือกมลสันดานของอาชญากรครับ ที่เลือดเย็นและไร้ความเมตตา
คดีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งข้อหาหนักที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ หนึ่ง ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา สอง ร่วมกันซ่อนเร้น ย้าย หรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตาย สาม ร่วมกันวางเพลิงเผาทรัพย์ของผู้อื่น แม้ผู้ต้องหาจะอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจฆ่า เป็นเพียงการบันดาลโทสะ แต่พฤติการการอำพรางศพ การขับรถไปเผาในที่เปลี่ยว และการพยายามหลบหนี จะเป็นหลักฐานสำคัญที่ศาลนำมาพิจารณาถึงเจตนาที่แท้จริง ครอบครัวของคุณเก่ง แม้จะได้รับความยุติธรรมจากการจับกุมคนร้าย แต่ความสูญเสียเสาหลักของครอบครัวไปอย่างกระทันหัน เป็นบาดแผลที่ไม่มีวันหาย คุณแม่ของผู้ตายร้องไห้แทบขาดใจในวันที่ไปเชิญวิญญาณลูกชายกลับบ้าน ภาพนั้นสะเทือนใจเจ้าหน้าที่ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ ท่านผู้ชมครับ คดีเพลิงอำพรางดอยมรณะนี้ ให้บทเรียนราคาแพงกับเราในหลายเรื่อง โดยเฉพาะในวงการธุรกิจ ความขัดแย้งเรื่องเงินไม่เข้าใครออกใคร ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง หรือหุ้นส่วนที่ไว้ใจกันแค่ไหน เมื่อมีเรื่องผลประโยชน์จำนวนมากเข้ามาเกี่ยวข้อง ความสัมพันธ์ก็เปราะบางได้เสมอ สติในวงเจรจา การไปเจรจาเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องหนี้สินหรือข้อพิพาท ควรมีสติ และไม่ควรไปในสถานที่ปิดลับเพียงลำพัง ควรนัดหมายในที่สาธารณะ หรือมีคนกลางที่ไว้ใจได้ด้วยเสมอ อาชญากรรมไม่มีทางสมบูรณ์แบบ คนร้ายพยายามใช้ไฟเพื่อลบความจริง แต่สุดท้ายไฟนั้นก็ย้อนกลับมาเผาไหม้อนาคตของพวกเขาเอง คราบเลือดเพียงหยดเดียว หรือกล้องวงจรปิดเพียงตัวเดียว ก็เพียงพอที่จะลากคอคนทำผิดมารับโทษได้ วันนี้คดีจบลงแล้ว คนตายได้กลับบ้าน คนร้ายได้ไปอยู่ในคุก แต่สิ่งที่เหลือทิ้งไว้คือความเศร้าโศกของผู้ที่ยังอยู่ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตอีกครั้ง และหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นอุทาหรณ์เตือนสติ ให้เราใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท พบกับรายการไขคดีดัง โดยผู้กองก้องได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ